ครูก้อยกำลังจะ เข้าสู่กระบวนการกระตุ้นไข่อีกครั้งหนึ่งนะ เป็นการกระตุ้นไข่ครั้งที่ 2 ในวัย 41 ปี เป็นการกระตุ้นไข่ครั้งที่ 5 ในชีวิต ต้องนับนิดนึงนะ เพราะว่ากระตุ้นไข่ครั้งแรกเนี่ย 34 ย่าง 35 ครั้งแรกไม่ได้ตัวอ่อนระยะ blast เลย ได้ตัวอ่อน D2 แค่ 2 ตัวจากไข่ 20 ฟอง ภาวะ empty follicle syndrome ไข่ไม่มีนิวเคลียสหมดเลย ตอนนั้นยังไม่เป็นครูก้อย Baby and Mom ยังไม่รู้เรื่องการบำรุงดูแลตัวเองอะไรทั้งสิ้น แล้วประกอบกับตัวเองมีภาวะ PCOS ไม่ได้เตรียมฮอร์โมน ไม่ได้บำรุงร่างกายอะไรทั้งสิ้น 34ย่าง35 เก็บไข่ครั้งแรก มีไข่ 20 ฟอง เก็บไข่ได้ 2 ฟอง <laughs> ก็ผสมเป็นตัวอ่อน จนถึงแค่ระยะ Day 2 ไม่ถึง blastocyst นะ แล้วก็หลังจากนั้นมาศึกษาหาความรู้ใช้เวลา 1 ปี นะคะ จนกระทั่งมากระตุ้นไข่ครั้งที่ 2 ในวัย 35 ปี กลายมาเป็นน้องเมดา ได้ตัวอ่อน blastocyst คัดโครโมโซมผ่านมา 1 ตัว พอคลอดน้องเมดาเสร็จ โอ้เมดาติดเต้า กินเต้าแม่กว่าจะปล่อยเต้าเนี่ย4 ขวบ เลยทำให้ต้องไปกระตุ้นไข่เพื่อที่จะทำลูกคนที่2เนี่ยล่าช้าในวัย 37 อายุ 35 ได้ blastocyst 4 ตัว แล้วก็คัดโครโมโซมผ่าน 1 ตัว พอตอนอายุ 37 ตอนนั้นบำรุงจัดเต็มละมี product เกือบครบตามที่แม่เห็นละ ได้ blastocyst 10 ตัว ส่งคัดโครโมโซม 8 ส่งไป 8 ตัว คัดผ่าน 2 ตัว หญิง 1 ชาย 1 นะคะ แล้วก็เพิ่งจะมาใส่เอาตอนอายุ 41 คนที่ 2 ใส่ตัวแรกเกรด AB เป็น XY เป็นผู้ชาย แล้วก็ติดแล้วสุดท้ายไม่ไปต่อ ก็เหมือนที่เล่าให้แม่ๆฟังล่าสุด อันนี้คือเหตุการณ์ล่าสุด คราวนี้ก็ยังเหลือโครโมโซม XX อยู่ตัวหนึ่งเกรด AC ตัวผู้ชาย AB หมอก็เลยเลือกใส่ตัวเกรดดีกว่าให้อะเนาะเป็นผู้ชาย ซึ่งใจเราเราก็อยากได้ลูกชายอยู่แหละ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่ไประบุเลือกเพศได้ว่าเราจะใส่หญิงก่อนชายก่อน คือมันยังไม่มีกฎหมายรองรับในการเลือกเพศในประเทศไทยนะคะ แล้วก็คุณหมอเขาก็จะเลือกตัวอ่อนที่มีความสมบูรณ์แข็งแรงกว่า ใส่ ซึ่งตอนนั้นเพศชายสมบูรณ์แข็งแรงกว่าเพศหญิง ก็เลยได้ใส่เพศชาย แต่ปรากฏว่าณปัจจุบันเนี่ยไม่ไปต่อ ตัวอ่อนไม่ไปต่อนะ อันเนื่องมาจากตอนนั้นครูก้อยเป็นทอนซิลอักเสบไข้ขึ้นสูง แล้วก็มีภูมิที่ตกลงนะคะ HCG ขึ้น 100 แล้วตอนนั้นนะ ประกอบกับแผ่นดินไหว ตอนนั้นใส่ตัวอ่อนได้ 8 วัน HCG ขึ้นเรียบร้อยแล้วก็วิ่งหนีแผ่นดินไหวอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ แต่คิดว่าการวิ่งหนีแผ่นดินไหวไม่ใช่ปัจจัยที่จะทำให้ฝ่อไปเนาะ คิดว่ามาจากการที่ร่างกายเรา weak แล้วก็เราเป็นไข้อยู่ประมาณ 2-3 วัน อุณหภูมิสูง 38.2 องศาเนาะ คราวนี้ก็เหลือตัวอ่อนอยู่ 1 ตัว plan ของเราเราต้องการมีลูก 3 คน เราได้มาแล้ว1คน และยังเหลือตัวอ่อนอีก1ตัว มันยังไม่ครบ3คราวนี้ถ้าเรารอใส่ตัวอ่อนอีกตัวหนึ่งแล้วสมมติตั้งครรภ์ไปตั้งท้องตีว่าปีนึงให้นมลูกอีกปีนึง2ปีครูก้อยก็อายุประมาณ43พอดีแล้วมาเริ่มกระตุ้นไข่ใหม่นี่คิดว่ายากก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลานี้แหละที่จะต้องเป็นช่วงเวลาที่เรากระตุ้นไข่สะสมเพราะเรายังมีจำนวนฟองไข่ที่ถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะอยู่เมื่อเทียบกับอายุเนาะเพราะฉะนั้นรอบนี้สิ่งที่ครูก้อยทำเต็มที่แล้วอ่ะก็คือการบำรุงไข่จนกระทั่งไข่ที่มีเนี่ยมีอัตราการปฏิสนธิ เกินเกณฑ์มีอัตราการสุกเกินเกณฑ์มีอัตราการเจริญเติบโตไปจนถึงระยะบลาสโตซิสเกินเกณฑ์ครูก็จะต้องมีตัวอ่อนอย่างน้อย3ตัวณตอนนี้ถึงจะไว้วางใจว่าจะปิดจบลูก3คนในอนาคตได้นะคะ